มีรถเก็บขยะมาแต่เช้าเลยวันนี้ มื้อนี้เป็นวันอังคาร ต้นเชอรี่ก็เป็นดอกเต็มล่ะ จักหน่อยเดือนห้านี่ก็ได้กินหน่วยมันละ สวัสดีเช้าวันอังคารจ้า อ่า ตอนนี้อยากมืดหน่อยนึง เพราะว่าเพิ่นเปลี่ยนโมง เอาโมงเดินหน้าไปหนึ่งชั่วโมง ปกติแล้วเฮาแต่หกโมงกว่าๆแต่ตอนนี้เป็นนั่นเจ็ดโมงกว่าละ อ่าเจ็ดโมงเช้าเนาะเจ็ดโมงกว่าๆยามเช้าเพราะว่าอัน อ่าออกจากอันหน้าหนาวแล้วสิเข้าหน้าร้อนหน้าฤดูใบไม้ผลิ เพิ่นก็เปลี่ยนโมงเดินหน้าชั่วโมงหนึ่งแปลว่าเวลาไอดาจะกลับบ้านนี่ก็ยังแจ้งโทงโลงอยู่นะบัดนี้เพราะว่า อ่า ไปก่อนมาก่อนไปไวมาไวแบบนี้นะ หลังจากว่าอานาดาหยุดมานานหยุดตั้งแต่วันศุกร์วันพฤหัสพู้นจ้ะ อ่ามื้อวานนี่เป็นวันจันทร์วันอีสเตอร์ก็เป็นวันหยุดราชการเนาะอันสำหรับผู้ที่อันน่ะทำงานบริษัทห้างร้างใหญ่แต่ว่าถ้าเป็นร้านค้ามื้อวานนี้เขาเจ้าก็เปิดอยู่อ่าส่วนไอดาก็มีญาติเสียแล้วก็ดาก็หยุดยาวมาเลยอ่าฝรั่งเศสนี่เวลาเฮามีอัน อ่าอ่าญาติเสียเฮาก็สามารถเฮาก็คือคือว่าเฮาก็ขอลางานได้เนาะ แต่ว่าผู้ที่ว่าเป็นลูกสายตรงอ่ะอ่าทางบริษัทเขาจะหยุดให้เอ่อสามวันเนาะ ให้สามวันสำหรับผู้ที่ว่าพ่อแม่เสียแบบนี้เนาะเป็นอ่าสวัสดิการของอ่า อ่าทางอาณา อ่าเมืองนี้ประเทศนี้เนาะเพิ่นนั่นแต่งงานนี่ที่บริษัทดานี่เวลาแต่งงานเนี่ยเขาหยุดให้ตั้งห้าวันนะคะเออแต่งงานนี่หยุดห้าวันพี่น้อง แต่ว่าพ่อแม่เสียนี่หยุดแค่สามวันอ้าวก็ยังดีก่อนบ่บ่ได้เนาะจ้ะ สำหรับวันนี้ถือว่ารถบ่ติดถนนโล่งจ้ะ คนอาจจะหยุดยาวเพราะว่าถือโอกาสมื้อวานนี้เป็นวันหยุดแล้วก็เลยหยุดยาวเลยฮอดวันจันทร์หน้าอาจจะเป็นได้เพราะว่าถนนโล่งมาก เฮามีเวลาออกมาแต่เช้าๆเฮาก็สบายแบบว่าบ่บ่กดดันเจ้าของเวลารถติด ถ้าเฮามีเวลาหลายเฮาก็จอดร้านขนมปังแล้วก็ซื้อขนมก่อนน่ะ จะไปทำงาน มันก็สบายอีก อันนั้นก็แม่นพวกรถเมล์เนาะ ผู้ที่ว่าไปทำงานใน Paris นี่ต้องขี่รถเมล์รถไฟ รถไฟใต้ดินแบบนี้ไปนะ เพราะว่ารถมันจังจะบ่ติดหลาย แต่ว่ารถเมล์ช่วงอ่าชั่วโมงที่ว่าคนเข้างานนี่รถเมล์ก็จะมาเรื่อยๆทุกๆ สองสาม นาทีบ่ได้ท่าดนดอก เพราะว่าถ้าว่าทางรัฐบาลเพิ่นสนับสนุนให้คนอ่าเออใช้รถประจำอ่าอ่าใช้รถอ่าประจำทางของอันอ่ารัฐแบบว่าอันน่ะรถเมล์รถไฟรถอันอ่าเมโทรอันรถไฟใต้ดินน่ะจ้ะเพิ่นก็ต้องให้มันทันเวลาทันกินทันใช้เนาะถ้าว่าบ่ทันก็ก็ก็บ่โอเค เพราะฉะนั้นแล้วส่วนหลายแล้วมันก็มันก็โอเคอยู่ดอก แต่ว่ามีเป็นบางสาย ที่ว่าอาจจะมีปัญหาตลอดนะพี่น้อง เออคันว่าอันสมมุติเด้อถ้าสมมุติว่าอันอ่ามีคนเอ่อ อ่าเฮ็ดอ่าหยังที่แบบว่าบ่ถูกต้องกับพวกอันขับรถไฟรถอ่ารถเมล์จังซี่อ้าวแล้วเพิ่นก็ประท้วงกันแล้วบัดนี้นะ ไอดาเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีก่อนไอดาก็ทำงานอยู่ในกลาง Paris ไอดาก็นั่งรถไฟนั่งรถเมล์คือกัน โอ้ยก็แออัดกันเป็นปลากระป๋องแน่นแอดแอดนั่นล่ะจ้ะเพราะว่าเอารถไปมันก็บ่มีบ่อนจอดเนาะเอ่อตอนนี้คือเฮาออกมาทำงานอยู่ชานเมืองเฮาก็พอมีบ่อนจอดรถก็โอเคเอารถไปได้อ่าแต่ว่าเวลาเฮาเอารถไปทำงานน่ะนะอ่าสำหรับบริษัทส่วนหลายเด้อถ้าเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นกะอ่าทางบริษัทนี่จะบ่คืนอันค่าน้ำมันรถให้เฮาเด้อแต่ว่าถ้าเฮาทำงานเป็นกะแบบกะเช้ากะเย็นกะกลางคืนแบบนี้ โอเคเพิ่นจ่ายค่าอันน่ะจ่ายค่าอันน่ะน้ำมันให้เฮาคืนเนาะแต่ว่าถ้าบ่เป็นกะนี่ค่าน้ำมันรถเพิ่นบ่คืนแต่ว่าถ้าเฮาอันอ่าเอารถไฟรถเมล์อ่ารถที่แบบว่าเฮาซื้อบัตรประจำทางอ่ะเพิ่นจะคืนเงินให้เฮาอ่าครึ่งราคาทางบริษัท สมมุติว่าเฮาซื้อร้อยหนึ่งเพิ่นก็คืนให้เฮาห้าสิบจังซี่นะเฮาก็จ่ายเองแต่ห้าสิบแบบนี้นะแต่ว่าถ้าเป็นน้ำมันรถนะคะ no คุณจะจ่ายร้อยก็เรื่องของคุณ คุณจะจ่ายห้าสิบก็เรื่องของคุณเออเพราะว่าเขาบ่ได้สนับสนุนให้เฮาเอารถไปทำงานนะจ๊ะ การที่เฮาเอารถไปเองนี่ถือว่าเฮาอั่นต้องการอ่าความสะดวกส่วนตัวของเฮาเพราะฉะนั้นแล้วทางอ่าสวัสดิการเพิ่นอ่าบ่จำเป็นต้องคืนอ่าค่าอ่าช่วยอันอ่าเขาเรียกหยังการเดินทางให้เฮาหั้นนะเออนั่นล่ะ แต่ว่าอั่นแต่ว่าก็บ่เป็นหยังสำหรับไอดานี่ ไปทำงานเดือนหนึ่งนี่ค่าน้ำมันรถก็บ่แพงดอกเพราะว่าจากบ้านดาไปมันก็บ่ไกล มีแต่สิบ สิบกว่าหลักในเดียวหนึ่งจังซี่นะนี่ ตรงซ้ายมือนี่ก็จะเป็นที่จอดรถอ่ารถไฟใต้ดินเนาะจ้ะอ่าแถวนี้แม่นโซนเคเตยบ้านดานี่แม่นเคเตยเนาะแถวนี้แม่นอ่ารถไฟใต้ดินอ่าเคเตยสายแปดอ่าอยู่บ้านนี่เนาะแล้วก็จักหน่อยเพิ่นก็ออกไปแล้ว แต่ métro นี่ métro ก็คืออันน่ะรถไฟใต้ดินเนาะมันจะมาบ่อยๆหรอก นาทีสองนาทีก็มานาทีสองนาทีก็มา นี่เสาหลักสูงๆนี่แม่นหลักที่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดเป็นแคปซูลที่แบบว่าอ่าเป็นอ่าอ่าแทนอ่าเอ่อรถเมล์น่ะบ่ให้มันมีอันไฟแดงน่ะจ้ะแคปซูลแบบว่าเฮาเข้าเอาคนใส่ในหั้นแล้วเป็นคือกระเช้าไฟฟ้านั่นนะมันเป็นคืออั่นกระเช้าไฟฟ้าเวลาเฮาไปเล่นสกีเห็นบ่มันขี่เฮาขึ้นภูน่ะ อันนี้ก็จะออกแต่บ้านดามาลงมาลงรถอ่ารถไฟใต้ดินสายแปดนี่เลย แบบนี้เวลาแทนที่จะใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเฮาก็ใช้เวลาแต่สองสามนาทีก็มาฮอดแบบนี้ แบบว่าบ่มีไฟแดงจังซี่นะ อาจจะเริ่มใช้งานอ่าต้นปีหน้าอ่าก็ถือว่าโอเค ให้ความสะดวกกับเฮาแล้ว นี่ก็อีกรอบหนึ่งเขาก็มาเจอรถเก็บขยะเนาะตอนเช้านี่รถเก็บขยะจะเยอะ แต่ว่าตอนนี้แต่ว่าวันนี้ถือว่าโอเคมากๆรถบ่ติดจ้ะ นี่เดี๋ยวดากับเขาซูเปอร์ไฮเวย์ละอีก ห้า นาทีดาก็จะถึงที่ทำงานแล้วนะคะ นั่นแหละจ้ะ อันนี้มันเป็นทางหน่อยที่ว่าดาออกจากบ้านเจ้าของมาเนาะนั่นแหละอ่าสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังพี่น้องเล็กๆน้อยๆมาฝากกัน